ครับผมตอนนี้เราก็มาถึงแล้วผม ตอนขุดไส้เดือนไม่ได้ถ่ายดูครับ วันนี้เราจะมาใส่เบ็ดครับ เบ็ดปลาผม โอ้เกี่ยวข้าวตอนนี้ โอ้ อันนี้ก็สวนปาล์มเราเองครับ หลังจากกักตัวครับมาเป็น 14-15 วันครับ โอ้น้ำน่าจะเต็มอยู่ครับ เดี๋ยวไปเริ่มตรงโน้นมาแล้วกันครับ น้ำยังมีครับ มารอบนี้ยัง รอบนั้นมีแต่หญ้าครับพ่อยังไม่ได้ตัดครับรอบนี้พ่อตัดหญ้าหมดแล้ว เก็บเบ็ดให้หรือเปล่าเนาะ เพราะว่าผมใส่รอบที่แล้วไม่ได้เก็บนะครับ ปล่อยทิ้งเลยนะครับผมใส่ปล่อยทิ้งเลยโอ้ ตัดหญ้าหมดแล้วตอนนี้เขียวเลย เขียวแล้วโอ้เบ็ดเสียบอยู่ตรงโน้น น้ำน่าจะน้อยกว่าเดิม หรือว่าน้ำแปลง น่าจะมี รอยตีนคนมาใส่เบ็ดบ่นี่ รอบๆก่อน เหมือนว่าจะมีคนมาใส่ครับ นี่แบบเบ็ดเราครับ แต่รอบที่แล้วจริงๆครับ เหมือนคนมาใส่เลย หรือเมาผือ อ๋อมารับชมกันเลยครับ เริ่มกันเลย บรรยากาศตอนเย็นครับ แล้วก็ก่อเบ็ดเรียบร้อยแล้วผม ประมาณ20 คัน เบ็ดรุ่นนี้ดวงใหญ่ครับ พลาดเลยครับพลาดเลยดวงใหญ่เกิน รอบแรกซื้อมามันดวงเล็กครับ อันนี้ดวงใหญ่ เสี่ยงดวงแล้วกันครับ รอบนี้ ครับเกาะไว้เรียบร้อยแล้ว ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา อากาศตอนค่ำ ก็พักครับรอให้มันค่ำครับตอนนี้ เสียงเขียดเจ้านาร้อง เจอครับเจอแล้ว เบ็ดหายหนึ่งหลังครับ ตอนเช้ามา ดูครับ น้ำท่วมครับ ดูครับ น้ำขึ้นอย่างแรงอย่างเร็วมาก ลากไปไหนเนาะทีนี้เนาะ คืนนี้น้ำไม่มีครับ นี่ครับ นี่ครับ เจอแล้ว เจอแล้ว โอ้ ลากไปน่าจะหลุดเด้อนี่ อะไรวะ น่าจะหลุดแล้วละ น่าจะพันต้นไม้ขนาดนี้ โอ้ เสียดายดิ ดูครับ เบ็ดจมอยู่ในบาดาลเลย คือก่อนน้ำไม่มีครับ เมื่อคืนนี้ <laughs> เมื่อเช้า เบ็ด โอ้โห ดูครับ นอกจากที่เมื่อวานนี้น้ำไม่มีครับ เดินมาเนี่ยครับ เจอครับ เจอแล้ว ดิ้นแล้ว ดิ้นแล้วพี่น้อง ดูครับ น้ำเกือบท่วมเบ็ดเลย อย่าหลุด ไม่ได้ถุงมาครับ ไม่ได้ถุงมา อย่าหลุดเด้อ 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 อย่าหลุด อย่าหลุด น้ำท่วมเบ็ดอะ น่าเศร้าครับ ตายครับผม ตัวใหญ่เลย ปลาเข็งครับปลาเข็งโอ้ เมื่อกี้นี้ ติดปลาดุกครับ ดึงขึ้นมาครับหลุดครับผมโอ้น่าเสียดายครับ น้ำได้ท่วมสวนปาล์มครับตอนนี้ มาเร็วมากครับมาเร็วมาก ลุ้นครับปลาอะไรครับผม โอ้น่าพลาดเสียดายครับปลาดุกพลาดไปรอบหนึ่งแล้วผม ปลาหมอใหญ่ครับ โอ้ปลาดุกครับพลาดไปแล้วหนึ่งตัว เอามาลุ้นกันพี่น้อง เป็นปลาอย่างเงี้ยพี่น้อง อึ๊บอึ๊บ อึ๊บอึ๊บ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวตอนนี้ครับ น้ำแกงครับหรือว่า น้ำไหลมาจากอำเภอหนองบัว มาสู่แม่น้ำโขงครับ อันนี้ก็เป็น สายน้ำ น้ำโมงนะครับ เพื่อจะไหลลงแม่น้ำโขงครับนี่ น้ำมาเร็วครับเมื่อวานนี้ไม่มีน้ำวันนี้ครับ ได้เข้าท่วมสวนปาล์มแล้วครับตอนนี้ ดูครับเดินไปเดินมานี่ไม่ถึง2 ชั่วโมงครับ น้ำนี่เต็มแล้วครับ เจอปลาอะไรครับโอ้ปลาจิตแล้วผม ตาแดงเลย ครับเห็นไหมตาแดงๆเลย ปลาเจอปลาตาใจแดง นะครับ ใส่ประมาณ20 หลังครับ เดี๋ยวไปยกขึ้นมาให้ดูครับ นี่เป็นปลาตองครับ เราใส่ทั้งสองอย่างครับทั้งเงือเขียดทั้งเงือไส้เดือนครับนี่ ว่าน้ำมาอย่างนี้ครับ เดี๋ยวเราจะทำการปล่อยแล้วกันครับ ปลาตองกายครับ ตอนนี้เบ็ดได้หายครับเป็นหนึ่งหลังครับ ใส่ไปตรงนี้ครับ ไม่รู้ว่าปลาอะไรครับเอาไปกินครับผม ตอนนี้กำลัง ยืนดูอยู่ครับว่า ต้นไม้ต้นหญ้าจะ ขยับไหมครับ ไปกินข้าวแป๊บเดียวครับ ตอนนี้กำลังหาครับเป็นหนึ่งคันครับ แต่ว่าขยับอยู่โน่นครับ ตรงโน้นครับโน่น ต้นหญ้าขยับอยู่ครับจะไม่กล้าลงไปครับ น้ำเต็มครับ น้ำเต็มครับ ตอนนี้มาตามหาเบ็ดครับพี่น้อง เมื่อคืนนี้ก็หายสองหลังครับ เมื่อเช้านี้หายไปแล้วหนึ่งหลัง โอ้ เมื่อคืนนี้น้ำไม่มีครับที่เราเดินครับ คืนนี้น้ำไม่มีครับ นี่หลังนี้น่าจะติดครับ ตื่นเช้ามาน้ำเต็มครับ โอ้ ปลาตอง เหมือนเดิม ตัวเดิม หลุดแล้ว เมื่อกี้นี่เป็นปลาตองกายครับ หลุดแล้ว ดีครับที่เกี่ยวข้าวทันครับนี่ เกี่ยวข้าวเสร็จ น้ำก็มาท่วมเลย คืนนี้เสร็จตรงนี้ตัวหลังนึงหาย เบ็ดเห็นแต่คอพี่น้อง คืนนี้น้ำไม่มีครับตรงนี้ครับ ดูเบ็ดเห็นแต่คอเลย ดูครับ คืนนี้น้ำไม่มีครับ นี่น้ำได้เต็มแล้วผม น้ำท่วมเบ็ดหมดเลย โอ้ น้ำท่วมครับ น้ำท่วม น้ำแกงครับ น้ำแกงมาแล้วครับผม เป็นพื้นที่ต่ำครับ เสียงเขียดครับ บรรยากาศบ้านนอกบ้านนอกครับ ดูครับเสียงเขียด เราออกมาใส่เบ็ดครับ สวนปาล์มครับ ตอนนี้น้ำก็กำลังขึ้นอย่างรวดเร็วครับ ก็เข้าท่วมสวนปาล์มเป็นบางส่วนแล้วครับ ต้นฟืนครับ มีคนสนใจไหมครับนี่